มา FC ยายแต๋วตำส้มตำให้ดู ฝีมือยายแต๋ว ปลาร้ากับผงนัว สองอย่าง อย่าใส่หลายเด้เจ้าของกินเผ็ดบ่ได้เด้นั่น
เผ็ดมากมายและ
เผ็ดมากมายแหละพริกถูกแล้ว <laughs> ยิ้มยิ้ม ดูดู
เผ็ดมากมายเลย
แผลมากมายเลย หุงข้าวเหนียวแล้วซ้ำต้มผักแล้วด้วย มาที่นี่ก็ตำบะทึง จวดจวดเหรอวะ อย่าว่าทารุณคนแก่เด้อ คนแก่อยากเฮ็ด <laughs> เพิ่งนึกได้เพราะมันเยอะ <laughs> ตอนนั้นมันจะล้นครกแล้วนั่น
มาก็ ใช่
<laughs> ยังไม่ทันได้ใส่เส้นอยู่
เฮ้ย
อย่านะระวังนะ
ไปรถไหนเนาะเนาะ
อะไรอ่ะ มันต้องเซฟ
อุ้ย
มันต้องเซฟนัวแล้วเบิ่งปลาร้ายายแต๋วแล้ว
อะไรเนาะนางนี้เนาะ
อ้ายมีแตะชิมด้วย
ไปวะโอ้ยล้นเทวะ
อร่อยไหม
แซ่บปะเนาะปลาร้าเนาะปลาร้ากาฬสินธุ์
ว้ายปลาร้ากาฬสินธุ์ ปลาร้ามีที่มาที่ไปนะ ไม่ใช่ปลาร้าบ้านๆนะ <laughs> ของยายแต๋ว
มะกอหัวหินชูรสหัวหิน กระเทียมหัวหิน
บ๊บปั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 ๊บ
ปลาร้ากาฬสินธุ์
ตกใจตกใจตกใจผงนัว กลิ่นหอมมาแล้วยายกลิ่นหอมมาแล้ว
เออ
กลิ่นหอมปลาร้าน่ะมาแล้ว
โอ้
สงสัยล้นครกหนูว่าเอาออก
กินหาเลย
หนูว่าเอาออกมาซาวข้างนอก
พวกน้อยไปเปล่าวะ
ครกไม่น้อยหรอก ก็เป็นแนวนั้น
โอกาสใส่ปลาแดกหลายมันจะบ่ เข้มโพด ไปรถไหนเนาะบาทนี้เนาะ
บัดนี้เลยนะ
อีอ้วนมันถ้าเห็นตำส้มตำหูมันแดกที่พายเลยฮะ
ป้าอ้วนนะ
เออถ้าโทรมานี่มันมาเลยนะส้มตำ
โทรหาแกปะล่ะ ยายมีเบอร์อยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนก็ไม่รู้โทรศัพท์ไม่มีแบตด้วยซ้ำมันมาถ้ามันมาก็ตำให้มันกิน
อ้าวเหรอ โอเค เดี๋ยวเราก็แวะบอกแกให้ ป้าอ้วนอ่ะ เป็นยังไงชิมแล้วมันเป็นยังไง นัวแล้ว
ชิมให้ที